สียดายไหมว่าเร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 าชกมวยมาตั้งแต่เก้าขวบแปลว่าวัยเด็กของเราเนี่ยไม่ได้ไปวิ่งเล่นเหมือนชาวบ้านไม่ได้เป็นอะไรเราชกมวยเลยเสียเสียดายวัยเด็กไหม
ก็ ก็เสียดายค่ะเสียดายแต่ว่า เราเลือกทางนี้แล้วเราต้องรู้จักหน้าที่ตัวเองค่ะ
อืม
ใช่
แล้วแล้วแล้วคิดว่าเราเลือกผิดไหม
ไม่ค่ะ
ภูมิใจ
<laughs> ภูมิใจที่ตัวเองสามารถ มาถึงจุดๆนี้ได้เงี้ยค่ะ
บอกว่าที่บ้านก็ก็ค่อนข้างที่จะ เอ่อ อับจน
ใช่ค่ะ
เอ่อตอนเด็กๆใช่ไหมฮะก็คือเป็นบ้านจนๆบ้านหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วการชกมวยเนี่ยก็ทำให้เรา ยก สถานะ เอ่อทางบ้านขึ้นมาได้ได้เยอะเลยเราช่วยอะไรที่บ้านได้บ้าง
ก็แต่ก่อนหนูก็จะเป็นคนชกมวยหาเลี้ยงครอบครัวค่ะแล้วก็เลี้ยงน้องเลี้ยง ทุกคนที่อยู่ในบ้านค่ะ
เราเป็นเสาหลักเลย
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่อายุกี่ขวบสิบขวบเลยเหรอ
ก็ตั้งแต่เริ่มชกมวยมาแล้วแบบ มีเงินเก็บของตัวเองระดับหนึ่งอะค่ะ
ตั้งแต่ห้าร้อยบาทคราวนั้นน่ะนะ
ใช่ค่ะ
เหรอ
ค่ะ
แล้วก็แล้วก็โอ้ยช่วยทางบ้าน
ใช่ค่ะ
มีพี่น้องกี่คน
มีพี่น้องสองคนค่ะ
เออมีน้องอีกคนหนึ่ง
ใช่ค่ะ
อ่าเราเป็นพี่คนโต
ใช่ค่ะ
เอ่อคุณพ่อคุณแม่ทำงานอะไร
ก็ทำงานโรงงานค่ะ
อืม
ใช่
อืม เอ่อตอนนี้เราขึ้นไปไฟละหกแสนแล้วก็สบายแล้ว เราโดนหักไหม
ก็โดนหัก
โดนหักเอ่อ
มีค่ะเพราะว่ามันจะต้อง หักอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเขาก็ดูแลเราในส่วน เอ่อการบำรุงดูแลเวลาเราเจ็บเราป่วยในช่วงการฝึกซ้อมเงี้ยค่ะ
อืม
เราเขาก็จะดูแลเราในช่วงตรงนี้ค่ะ
อืมตรงนี้เป็นค่าตัวเอ่อที่ที่เราคนดูข้างนอกอาจจะไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ขออนุญาตถามเลย ว่าการขึ้นชกมวยของนักมวยอาชีพไม่ว่าจะเป็นเอ่อ มวยสากลหรือมวยเอ่อไทยเอ่อก็ตามเนี่ยขึ้นไปอย่างค่าตัวสมมติว่าค่าตัว
ค่ะ
แสนหนึ่งเนี่ย ถูกหักจากค่ายเท่าไหร่
ก็แล้วแต่ค่ายเขาจะหักอาจจะหัก สิบเปอร์เซ็นต์ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือไม่ก็อาจจะมีครึ่งเงี้ยค่ะ
ห้าสิบ
ห้าสิบห้าสิบ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่สิบเปอร์เซ็นต์จนถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
แล้วแต่ตกลง
แล้วแล้วแต่ค่ายแล้วแต่แต่ละค่ายที่เขา คุยกันเอาไว้ค่ะ
อืม
ค่ะ
อย่างหลวงปุ้มนี่โดนหักกี่เปอร์เซ็นต์ถามได้ไหม
แล้วแต่ไฟ
แล้วแต่ไฟอีก <laughs> เหรอ เออเออทำไมมันเออมันมันซับซ้อนอะไรกันอย่างนี้
ก็ถ้าไฟ ได้มากอย่างนี้ก็อาจจะแบบ ค่าใช้จ่ายเยอะอย่างเงี้ยค่ะก็โดนหักครึ่งบ้างยี่สิบสามสิบสี่สิบ
อ๋อ
ประมาณนี้ค่ะ
ค่าตั๋วเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เขาออกให้ใช่ค่ะ
อ๋อ
ดูแลเลย
คือหมายความว่านั่นแหละก็ก็ก็คือสิ่งที่เขาจะต้องหักออกไปเพราะว่าแน่นอนว่าเราไม่สามารถจะบินฟรีได้ว่างั้นนะใช่ไหมค่าอยู่ค่ากิน
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่
เอ่อก็ต้องไปอยู่ที่นั่นเฮ้ยบอกเคยไปญี่ปุ่นที่ไปอยู่เป็นเดือนๆเหรอ
ไฟเมื่อกี้ค่ะ
ไฟนี่แหละใช่ไหมไปอยู่กี่เดือน
ใช่ค่ะ ไม่ไม่ถึงเดือนค่ะประมาณยี่สิบกว่าวัน
อ๋อยี่สิบกว่าวันอ๋ออ๋อ
ใช่ค่ะเพราะว่าเราเก็บตัวฝึกซ้อมอยู่ที่กรุงเทพอยู่ที่ยิมเนี่ยนะคะ
อ่า
แล้วก็ พอถึง วันนั้นก็เดินทางไปเก็บตัวฝึกซ้อม ต่อที่ญี่ปุ่นค่ะ
แล้วทำไมต้องไปอยู่ตั้งยี่สิบ
ปรับ
ยี่สิบวัน
ปรับสภาพร่างกายตัวเองให้เข้ากับบรรยากาศแล้วก็อากาศของที่นั่นด้วยค่ะ
อ๋อ
ให้เป็นความเคยชิน
อืมมีแฟนยัง
อ่าก็มีคุยมี
ไม่มีคุย
ดูดูใจกันอยู่ค่ะ
เลย เออก็เป็นเป็นใครเขาเป็นใครเขาเขาเขาเคยแบบเฮ้ยไม่เอาไม่จีบเว้ยผู้หญิงคนนี้ไหม
<laughs> ไม่เขาไม่เคยพูดเลยค่ะ ใช่ค่ะ
เขาเขาไม่เคยพูด เคยถามเขาไหมว่าเฮ้ยถ้าบทที่เราจะต้องทะเลาะกันเนี่ยแล้วถ้าเกิดลงไม้ลงมือกันเนี่ยเธอกลัวฉันไหมอะไรเนี่ยเธอเคยเคยถามไหม
เขา ก็เคยถามเขาก็บอกกลัว
<laughs> เออเอาดิ
<laughs> เขาก็อืมไม่กล้าคุยด้วยเลยเป็นอย่างนี้
ไม่กล้าทะเลาะด้วย
ใช่ค่ะไม่กล้าทะเลาะด้วย
เออ
ก็แบบ
เขาเขาเป็นนักกีฬาด้วยป่ะ
<laughs> เป็นนักกีฬาค่ะแต่ไม่ใช่นักกีฬามวยค่ะ
ไม่ใช่นักกีฬามวยไทยอ๋อ
ใช่
เออ
<laughs>
คุยกันมานานหรือยังกี่กี่เดือนกี่ปีแล้ว
ก็จะสองปีแล้วค่ะ
นี่โอเค จะได้เลยก็ขอให้ความรักราบรื่นนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อย่าทะเลาะกัน
ค่ะ
อย่าไปเตะเขาขาดแบบต้นกล้วยตะกี้ล่ะ <laughs> จะต้องป้องกันแชมป์ เค วัน คราวต่อไปนี่เมื่อไหร่นะครับ
ก็ ช่วงปลายปีนี้แหละค่ะแต่ยังไม่ทราบวันที่แต่เขาบอกมาคร่าวๆว่าเป็นช่วงปลายปีนี้
อืม ซึ่งก็ต้องไปป้องกันแชมป์ที่ญี่ปุ่น
ใช่ค่ะ
เหมือนเดิม
ค่ะ
นะครับขอให้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยได้อีกเยอะๆนะฮะชกไปได้อีกนานๆอายุแค่สิบเก้าเองนะครับทำได้ขนาดนี้สุดยอดมากๆขอขอบคุณในฐานะที่เราเป็นคนไทยด้วยกันที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยของเรานะครับขอเสียงปรบมือให้กับพญาหงส์อโยธยาไฟยิมหรือน้องปุ้มจันทกานต์
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
มโนบาลครับสวัสดีครั
ขอบคุณค่ะ
บ